วิธีการทำขวดน้ำรดน้ำต้นไม้กันนะคะ อันนี้ดูมาจาก คนที่รีวิวใน TikTok นะคะ ตอนนี้เราจะมาลองทำวิธีการแบบ ที่เขาทำกันนะคะ วิธีการรดน้ำต้นไม้ช่วงเวลาที่เราไม่อยู่ ไม่มีเวลาดูแลรดน้ำต้นไม้ของตัวเอง นี่ขั้นตอนการทำนะคะ เป็นไอเดียจาก คนที่ใช้ TikTok คนอื่นๆนะคะ ใครสนใจก็ลองไปทำกันได้นะ ใช้คัตเติ้ลบัดนะคะ เจาะรูไปที่ขวดน้ำนะคะ แล้วก็ใช้กาวหยอดปิดนะคะ เพื่อให้น้ำไม่ซึมออกตอนที่เราใส่น้ำ
ตอนนี้ขอไปก่อนได้ไหม
อันนี้ครับก็มาเติมน้ำใส่ขวดนะคะ เราหยอดกาวแล้วน้ำมันก็จะไม่ รั่วจากรูที่เราเจาะนะคะ ตอนที่เราหยอด กาวไปแล้ว น้ำก็จะซึม ออกที่คัตเติ้ลบัดนะคะ แบบนี้นะคะ
เป็นกาวง่ายๆ
ใช่ สามารถไปทำกันได้นะ วิธีง่ายๆ โอเค นี่คือวิธีการรดน้ำต้นไม้ ในช่วงเวลาที่เราไม่อยู่หรือไม่สามารถดูแลต้นไม้ได้ อันนี้ วิธีการมาจาก TikTok นะคะ ในการรดน้ำต้นไม้ อันนี้เป็นต้นไม้ที่สำนักงาน ดูวิธีการ เมื่อคุณไม่มีเวลารดน้ำต้นไม้นี่คือวิธีการที่ดีที่สุด